สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอดพาเพื่อนๆมาดู เจ้าโคมาสุ PC 70 ครับ ของทีมงานพี่ชาติเจริญทรัพย์ครับ มาขุดได้กี่วันแล้วก็ไม่รู้ พอดี บุญรอดมาทำงานแถวๆนี้ใกล้ๆกัน ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเจ้า PC 70 เจ้าเล็กพริกขี้หนูว่างั้น อ่ะ นี่สภาพบ่อนะ เป็นบ่อเก่าครับ ทำการขยาย สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลอกบ่อเก่า โอ้โห งานนี้คงจะได้ปลากินกันน่าดูนะ ดูดิ บ่อเก่าตื้นๆเอง สูบน้ำขึ้นไปข้างบนน่ะ ดูดิ ตื้นนิดเดียวเอง นี่ คนขับก็ อาจารย์กบครับ เหมือนเดิมเจ้าเก่า ดูดิ ล้วงได้ทีกี่เมตร ยืนอย่างนี้ โอ้ ได้ประมาณ2 เมตรได้อยู่ครับ ดินก็เหลืออีกเยอะเหมือนกันนะครับ ดูดิ ขุดมาด้านนี้ด้านเดียวเอง เดี๋ยวเสร็จแล้วผมคิดเลยว่าแกจะต้องเอาขี้โคลนลงมาด้านนี้แน่ แล้วก็จะขุดด้านที่มีขี้โคลนออกต่อครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อน ตอนนี้ยังพอตักได้ โอ้โห เอาขี้โคลนออกอย่างนี้ เจอปลาไหลแน่นอน ดูสภาพบ่อแล้วน่าจะมีปลาไหลนะ รถวิ่งกี่คันบุญรอดยังไม่ได้ถามเลย เข้ามาถึงก็เจอคันนี้เลยคันแรก โอ้ ดูดิครับ เอื้อมทีเอาสุดบูมเลยเหมือนกัน ได้อยู่ประมาณ2 เมตรเศษๆนี่แหละ เมื่อไรจะควายขี้โคลนลงไปก็ไม่รู้เนาะ จะได้เห็นเจ้า PC 70 หาปลา ตั้งลำแล้วครับ แคมก็ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ในป่ายางนี่แหละ แคมที่พัก ให้ดู ไปเทไกลไหม เขาก็บอกว่า โอ้โห บางที่ก็ไกลนะ ประมาณไปกลับ 10 กว่าโลได้ 12-13 กิโลได้ นี่ฮะ ขยายบ่อเก่าครับขยายบ่อเก่าให้กว้างขึ้น แล้วก็ขุดลึกลงไป ให้จะได้มีน้ำใช้ที่เพียงพอดูดิของเก่ายังตื้นๆอยู่เลยเครื่องสูบน้ำก็สูบอยู่นู่นแหละ น่าจะหาปลาเนาะน่าจะมาตอนที่กวาดขี้โคลนเนาะ จะได้ดูเจ้า PC 70 หาปลาครับ อ่ะมากันแล้วครับทยอยกันมาแล้ว ทีมงานที่ชาติเจริญทรัพย์ ได้ข่าวว่ารถวิ่งประมาณ7คันเลยนะ 6-7 คันเลยครับ ตัวเล็กแค่นี้โอ้โหรถร่วมเยอะจัง บุญรอดมี7คันเหมือนกัน บุญรอดยังว่าเยอะเลยเจ้า PC 70นี่ตักไม่ได้หยุด เจ้า PC 130นี่ตักไม่ได้หยุดเหมือนกัน นี่ตัวเล็กขนาดนี้ สงสัยจะไม่ได้หยุดเหมือนกันแน่แต่ถ้าวิ่งไกลอาจโอกาสอาจจะได้หยุดมั่งได้หยุดพักมั่ง ดูดิเอาล้วงสุดเหมือนกัน ได้ประมาณ2 เมตรนะดูแล้ว2 เมตรเศษล้วงสุดเนี่ย พี่กบนี่ก็ใส่ดินไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกันนะ ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ คุ้มค่าเลย กับที่เขาซื้อ ดินก็จะมีลูกรังผสมหน่อยนะดูดินมีผสมลูกรังด้วยดูดิ เป็นชั้นๆผสมลูกรัง รถตัวเล็กๆแต่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะดูครับดูสภาพบ่อก่อน สงสัยจะได้ปลากินกันไปน่าดูแหละ เพราะตอนลงงานมานี่ จะต้องหาปลาก่อนแน่ ดูทางขึ้นสิครับ ล้วงทางด้านซ้ายเพื่อเอาดินขึ้นไปปูทำทางครับ สงสัยลงมาไม่ได้มันเละเลยต้องล้วงเอาดินข้างล่างทำทางครับดูดิด้านซ้ายมือที่เป็นหลุมนะฮะ ล้วงเอาเลย สุดๆหลายมุงกีเหมือนกันนะกว่าจะเต็มเนี่ยไม่ใช่เป็น10เลย ไม่เคยลองนับสักทีฮะ ทีมงานพี่ชาตินี่ก็ทำงานไม่หยุดมันไม่หย่อนเหมือนกันนะมีงานเยอะเหมือนกันนะทีมงานนี้ ตัวเล็กๆอย่างนี้แต่งานชุกเหลือเกินเยอะเหลือเกิน ทางอย่าไปดูทางขึ้นก่อนก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ ดูแล้ว สบายสบาย แต่อาจจะมีลั่นอยู่ช่วงแรกๆเพราะว่าต้องถอยเข้าไปเอา ข้างในนี่แต่ดูพื้นแล้วคงจะไม่มีปัญหาหรอกแข็งอยู่ มาทีไรไม่เคยเจอพี่ชาติเจริญทรัพย์เลยนะ เจ้าของฉายานะพี่นะพี่น้องนะ นี่ฉายาของแก เวลาถ่าย YouTube จะต้องมี พี่น้องครับพี่น้องครับโอ้โห ดูดิ ยังไม่เต็มเลย อ่ะใส่เข้าไป โอ้โหมันจะเป็นยอดเขาแล้วนะพี่ ยังใส่อีก โอ้โหเอาให้มันสะใจไปเลยให้คุ้มค่ากับลูกค้า ที่ได้เสียเงินแล้ว เต็มแล้วครับ ถอยดีๆนะ ถอยไม่ดีคุณมีโอกาสตกร่องน้ำด้านข้างนะเห็นไหม อาจจะถอยตกก็ได้นะ อ่ะคันต่อไปเจ้า NPR นี่ฮะ วิ่งใกล้ๆอย่างนี้รับรองตักไม่ได้หยุดแน่นี่มาจอดรอ2คันอีกแล้ว คันนี้เปรียบเสมือนสองงานเลยนะ สองงานที่ผมว่านี่คืออะไร บรรทุกดินกับบรรทุกแม็คโครครับเปรียบเสมือนเทรลเลอร์ คอยย้ายครับ ย้ายไปไหนก็ เอาคันนี้ย้ายมาแล้วครับเสียแจ็คเสียแจ็ค นี่เสียแจ็คโอ้โห ถอยมาฤดูกาลนี้ มาวิ่งกับบุญรอดได้แค่วันสองวันเองคันนี้ตอนช่วงหน้าฝน แต่บอกว่ารถผมไม่ค่อยแรงครับต้องไปตั้งปั๊มหน่อยไม่รู้ว่าไปตั้งมายังไม่รู้ ไปตั้งปั๊มให้มันแรงขึ้นหน่อยฮะนี่ อ่ะมาดูรถเทรลเลอร์ของทีมงานชาติเจริญทรัพย์ นี่ ไปไหนก็คันนี้แหละเป็นคนย้ายดูกระบะด้านข้างดิ ปิดยังไม่สนิทเลยดูแถบมุมทางในนู่น โอ้โหคันนี้ รถเทรลเลอร์ รถขนดินไปเทไหนครับ 32รถวิ่งกี่คัน รถวิ่งกี่คัน6 คัน
เพราะว่าผมนี่
สวัสดีครับ กินข้าวยังน้อง
นะครับกำลังย้ายบ่อพอดีเลย
กินแล้ว ย้ายไปไหนอีกล่ะ
สายเก้า
ดูนะ
บ่อตะเก๋
บอกแล้วแก อันนี้หมดที่ลงแล้ว
มีอยู่ครับแต่ว่าย้ายไปนู่นก่อน
อ๋องานด่วน
ครับเพราะว่าอยู่นี่แม่ในหน้าแกเสีย
อ๋อ
เลยไม่คล่องต่อกัน
แม่ในหน้าเสียต้องหยุดก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ายไปดูอีกบ่อหนึ่ง ดูบ่อนี้ก่อน ดีนะมาทัน ถ้ามาช้ากว่านี้คงจะไม่ได้ถ่ายเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยติดตามไปอีกบ่อหนึ่ง
บ่อสายเก้าที่วายจมถังน้ำมันแตกเลย
เลย อย่าตามไปอย่าตามไป เนี่ยเก็บข้าวเก็บของกันแล้วครับ เดี๋ยวตักคันนี้อีกคันหนึ่งคันสุดท้าย ก็จะย้ายแล้ว แม่ของนายหน้าตายเสีย ไม่เป็นไรคนเรามันมีธุระจำเป็นเนาะ ก็รอให้เสร็จพิธีก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาลุยต่อบ่อนี้ ขยายบ่อเก่า วันนี้บุญรอดก็ได้มาดูทีมงานพี่ชาติเจริญทรัพย์แล้วนะกับเจ้าเล็กพริกขี้หนูฉายาผมเรียกแกว่าเจ้าเล็กพริกขี้หนูครับคันนี้ เดี๋ยวเป็นยังไงก็คลิปนี้บุญรอดดั้มTeam ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนฝากติดตามด้วยนะ บุญรอดดั้มTeam เป็นกำลังใจให้กับบุญรอดด้วย สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ